ที่นี่คือที่เล่นน้ำแห่งใหม่แห่งนครนายกนะครับ นี่เลยแก่งวังยาว จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้WhereisSaraในช่วงสาระพาเที่ยว เราพามาเที่ยวที่เล่นน้ำแห่งใหม่แห่งจังหวัดนครนายก นั่นคือแก่งวังยาว ที่นี่เป็นโค้งน้ำที่ดูน่าเล่นน้ำมากๆเลย เขามีเก้าอี้ริมน้ำมีแคร่ที่อยู่ในน้ำและมีกิจกรรมอื่นๆอีกเพียบเลยนะครับ ติดตามดูคลิปนี้ได้เลย นอกจากมีแคร่นะครับ มีที่นั่งมีซุ้มอะไรเนี่ยเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็ยังมี บริการนวดนะครับ มีนวดเท้านวดตัว และแบบเป็นการนวดที่วิวดีมากๆนวดริมน้ำเลยอะ feel ดีมากๆ เดี๋ยวเราไปลองนวดกันดีกว่านะครับ บรรยากาศดีมากๆเลย และนี่เป็นครั้งแรกที่ผมได้มานอนนวดอยู่ที่ริมน้ำแบบนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าแม่น้ำอะไรครับ
เป็นลำน้ำค่ะ เป็นธารน้ำ
ลำน้ำเป็นธารน้ำที่มาจากเขื่อนขุนด่านนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนวดเท้า สามสิบนาที สองร้อยบาท ถ้าสปาเท้านี่ไปทำในน้ำเลยนะ โอ้บรรยากาศดีมากๆนะครับ ก็เป็นพิกัดใหม่ที่ใหม่ ในการเล่นน้ำที่นครนายกเนี่ยนะครับ นี่เดี๋ยวเราเข้าไปให้อาหารกระต่ายกันนะครับ อย่ามาแย่งเต่าสิ มาที่นี่นะครับ มีอาหารพร้อมนะครับ เราสามารถสั่งอาหารได้ แล้วก็เมนูอาหารนี่คือราคาดีเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะมาทานของทานเล่น มีส้มตำมีไก่ย่าง มีเครื่องดื่มครบนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปสั่งอะไรกินกันดีกว่านะครับ นี่นะครับก็มีเสื้อชูชีพให้ มีห่วงยางให้ ห่วงยางนี่ค่าเช่า ห้าสิบบาท บรรยากาศดีมาก ควรจะมานะครับ ใครที่มาเที่ยวนครนายกอาจจะไปซ้ำๆที่อื่นแล้ว ที่นี่ไม่ซ้ำใคร ตรงจุดนู้นนะครับ ก็จะมีลานกางเต็นท์ ใครที่มีเต็นท์อยากจะเอาเต็นท์มากางเนี่ย ก็สามารถมากางได้ เดี๋ยวผมพาไปดูจุดกางเต็นท์ดีกว่านะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดกางเต็นท์นะครับ เต็นท์ละ สี่ร้อย บาท ก็สามารถมาตั้งกางเต็นท์ตรงนี้ได้เลย ซึ่งอยู่ติดริมธารน้ำเลยนะ ยังไงเอาเต็นท์มาเองนะครับ คิดแค่ สี่ร้อย บาทแล้วครับเนี่ย ก็จะเป็นบรรยากาศ อยู่ริมธารน้ำตรงนี้เลย บรรยากาศดีครับ เดี๋ยวตอนกลางคืนเขาก็จะมี ลานแคมปิ้งด้วย นะครับ ก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์จะมีลานแคมปิ้งด้วย เดี๋ยวตอนกลางคืนเรามาดูกันนะครับ จุดนี้นะครับ ถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดเงินนะ แต่ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท บรรยากาศดีมากๆครับ ช่วงนี้ก็แบบเพิ่งเปิดใหม่ด้วยนะ กำลังแบบคนยังไม่รู้เยอะนะ มาเที่ยวตอนนี้ดีเลยกว่าเลยนะครับ นี่เลยครับ ส้มตำปลาร้ากับไก่ย่าง แล้วก็นั่งริมน้ำแบบนี้นะครับ ไป เดี๋ยวเราไปเติมพลังกันก่อนนะครับ ที่แก่งวังยาวเนี่ยนะครับนอกจากเราจะมาเล่นน้ำพักผ่อนแล้วนะครับที่นี่ยังมีเป็นรีสอร์ทนะครับมีที่พักเยอะมากมีบ้านหลายหลังเลยเราเลือกบ้านหลังนี้ครับกัลปพฤกษ์อยู่ชั้นสอง ห้องสวยน่ารักมาก
ที่นี่ก็จะมีห้องพักบ้านพักหลาย type หลายแบบมากๆเลยนะครับพื้นที่ของเขาเนี่ยใหญ่และกว้างมากๆส่วนบ้านหลังที่เราเลือกนี้นะครับก็เป็นบ้านกัลปพฤกษ์ซึ่งหนึ่งหลังจะมีสามห้องเราเลือกนอนห้องนี้นะครับนอนชั้นสองบรรยากาศดีมากๆเลยทั้งห้องนอนและก็ห้องน้ำถือว่าโอเคเลยนะครับ
เขาบอกว่าช่วงนี้นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับที่นี่เขาเปิดเป็นโซนใหม่ที่แบบให้เล่นน้ำแล้วเขาก็จะมีลานแคมปิ้งลานเบียร์ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวตอนเย็นๆนะครับเดี๋ยวค่ำๆเนี่ยอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานดูบรรยากาศที่นู่นกันนะครับ ที่นี่นะครับยิ่งตอนเย็นนะบรรยากาศคือดีมากๆแล้วก็ตรงนี้มันน่าถ่ายรูปมากเลยครับ เป็นป้ายไฟ แอล โอ วี อี มุมนี้สวยมากน่ารักน่าถ่ายรูปมากครับตอนเย็นๆนะครับเขาก็จะปล่อยแพะออกมานะแพะก็จะแบบว่ามาให้เราให้อาหารแพะได้นะครับสำหรับใครที่พาครอบครัวมานะครับพาน้องๆหนูๆมา ให้อาหารแพะได้เลยนะครับเนี่ย สำหรับที่นี่นะครับมาเที่ยวเล่นน้ำแก่งวังยาวเรียบร้อยแล้วนะครับแนะนำเลยว่าพักที่นี่สักคืนหนึ่งการพักที่นี่ก็อย่างที่บอกไปนะครับเลือกเอาได้เลยว่าจะนอนเป็นเต็นท์ใครมีเต็นท์ก็มาพักเต็นท์ได้ใครจะไปพักที่รีสอร์ท ก็มีห้องพักมีบ้านให้พัก หลาย ไทเลยนะครับตอนเย็นเนี่ยนะครับก็จะมีนี่ ลานแบบว่าแคมปิ้งลานแบบลานเบียร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถมาทานเบียร์ดูบอล แล้วก็กินหมูกระทะได้นะครับ ช่วงนี้เป็นหน้ามะยงชิดนะครับ มะยงชิดปั่นนี่ต้องสั่งนะอร่อยนะ นี่ครับเมนู ที่มาแล้วเนี่ยไม่ควรพลาดที่จะสั่งนะครับชื่อว่าเมนู
เครื่องดื่มก็เป็น
ทะเลสองใจ
โอ นะคะ หมดแล้ว
ก็จะเป็นแซลมอน
สั่งได้เรื่อยๆเลยนะคะ
เหมือนกุ้งแช่น้ำปลา อรุณสวัสดิ์นะครับสำหรับที่นี่ก็นอนที่แก่งวังยาวหนึ่งคืนก็ นอนหลับสบายดีนะครับแล้วก็ที่นี่นะครับที่พักเขาก็มีโซนที่เป็นอาหารเช้าด้วยตั้งแต่เจ็ดโมงถึงสิบโมงนะครับ ก็มีเป็นข้าวต้มอาหารมากข้าวผัดนะครับผลไม้สลัด มีไข่ดาวแฮมไส้กรอกแล้วก็มีชากาแฟแล้วก็ขนมปังด้วยก็เป็นแบบมาตรฐานเลยไปทานอาหารเช้ากันครับ ใครที่มาเที่ยวนครนายกครั้งหน้านะครับ ผมแนะนำมาที่นี่เลยนะครับ แก่งวังยาวเขาเปิดโซนใหม่ที่มีแบบว่าเล่นน้ำแบบว่าดีเลยครับ กิจกรรมเยอะแล้วก็ไม่พลุกพล่านดูแบบเป็น private ดีนะครับ เล่นน้ำได้แบบสไตล์ครอบครัวสบายเลย เห็นเขาบอกว่าช่วงวันที่ ยี่สิบสาม เดือนนี้นะครับ จะมีคอนเสิร์ตป๊อปปองกูลด้วย ใครที่สนใจจะมาพักมาเที่ยวนะครับ ก็ทักไปที่เพจได้เลยนะครับ น่าสนใจมากๆเลย ที่นี่นะครับ แก่งวังยาว นครนายกนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ยังไงช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ในครั้งหน้าสาระพาเที่ยวจะพาไปเที่ยวไหน ก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ